อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะโมตมะปรายโน ตะโมโชติปรายโน โชติตมะปรายโน โชติโชติปรายโน มืดมาแล้วมืดต่อไป มืดมาแล้วสว่างต่อไป สว่างมาแล้วมืดต่อไป สว่างมาแล้วสว่างต่อไป ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอแสดงความเคารพพระราชธรรมนิเทศพระพยอมกัลยาโน กราบนมัสการพระอาจารย์พระเถระและพระนวกะทุกรูป ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาร่วมกันฟังธรรมเทศนาในวันนี้ วันนี้อาตมาภาพพระชินชนะปัญญาวโรจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องปรับสติปัญญาและเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกว่าจะสมควรแก่เวลาต่อไป ดำเนินความตามสุภาษิตที่ได้ยกมาเบื้องต้นว่ามืดมาแล้วมืดต่อไปมืดมาแล้วสว่างต่อไปสว่างมาแล้วมืดต่อไปสว่างมาแล้วสว่างต่อไปดังนี้ ดังที่มีในพระไตรปิฎกปุคคลสูตรเนื้อความว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระเชตวันอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วทรงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท้าวเธอผู้ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่าดูก่อนมหาบพิตรบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉนบุคคลสี่จำพวกคือบุคคลผู้มืดแล้วมืดต่อไปจำพวกหนึ่งบุคคลผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไปจำพวกหนึ่งบุคคลผู้สว่างแล้วกลับมืดไปจำพวกหนึ่งบุคคลผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปจำพวกหนึ่งดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่ามืดแล้วคงมืดต่อไปดูก่อนมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดมาภายหลัง เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำคือในตระกูลจัณฑาลในตระกูลช่างจักสานในตระกูลพาลในตระกูลช่างรถหรือในตระกูลคนเทหยากเยื่อซึ่งขัดสนมีข้าวน้ำโภชนาหารน้อยมีอาชีพฝืดเคืองเป็นตระกูลที่หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยากและเขาเป็นคนมีผิวพรรณทรามไม่น่าดูไม่น่าชมเป็นคนแคระเป็นคนมีอาพาธมากเป็นคนเสียจักษุเป็นคนง่อยเป็นคนกระจอกเป็นคนเปลี้ยมักหาข้าวน้ำผ้านุ่งห่มยวดยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องประทีปไม่ใคร่ได้ เขาซ้ำประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษพึงไปจากความมืดทึบสู่สู่ความมืดทึบ หรือพึงไปจากความมืดมัวสู่ความมืดมัว หรือพึงไปจากโลหิตอันมีมลทินสู่โลหิตอันมีมลทินฉันใด ดูก่อนมหาบพิตรตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วคงมืดต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำทราม คือในตระกูลจัณฑาล ในตระกูลช่างจักสาน ในตระกูลพาล ในตระกูลช่างรถ หรือในตระกูลคนเทหยักเยื่อ ซึ่งขัดสนมีข้าวน้ำโภชนาหารน้อย มีอาชีพฝืดเคือง เป็นตระกูลที่หาอาหาร และผ้านุ่งห่มได้โดยยาก และเขาเป็นคนมีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูไม่น่าชม เป็นคนแคระ เป็นคนมีอาพาธมาก เป็นคนเสียจักษุ เป็นคนง่อย เป็นคนกระจอก หรือเป็นคนเปลี้ย มักหาข้าวน้ำผ้า ยวดยาน ดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องประทีปไม่ใคร่ได้ แม้กระนั้น เขาก็ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษพึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้าง หรือพึงขึ้นจากคอช้างสู่ปราสาท แม้ฉันใด ดูก่อนมหาบพิตรตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในตระกูลขัตติยมหาศาล หรือในตระกูลคหบดีมหาศาล มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก มีทองและเงินล้นเหลือ มีของใช้น่าปลื้มใจล้นเหลือ มีทรัพย์คือข้าวเปลือกล้นเหลือ และเขาเป็นคนมีรูปงามน่าดูน่าชม ประกอบด้วยความงามแห่งผิวเป็นเยี่ยม มักหาข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่อาศัย และเครื่องประทีปได้สะดวก แต่เขากลับประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษพึงลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างสู่หลังม้า หรือลงจากหลังม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดิน หรือพื้นดินเข้าสู่ที่มืดแม้ฉันใด ดูก่อนมหาบพิตรตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลสูงคือในตระกูลขัตติยมหาศาลในตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือในตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากมีทองและเงินล้นเหลือมีของใช้น่าปลื้มใจล้นเหลือมีทรัพย์คือข้าวเปลือกล้นเหลือและเขาเป็นคนมีรูปสวยน่าดูชมประกอบด้วยความงามแห่งผิวเป็นเยี่ยมมักหาข้าวน้ำผ้ายวดยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องประทีปได้สะดวก เขาย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วครั้นตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดูก่อนมหาบพิตรบุรุษพึงก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากหลังม้าสู่หลังม้าหรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้างหรือพึงก้าวไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาทแม้ฉันใดดูก่อนมหาบพิตรตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูก่อนมหาบพิตรอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป ดูก่อนมหาบพิตรบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกดังนี้ และยังมีอีกหนึ่งพระสูตรที่พระองค์ทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายในเรื่องหนูสี่จำพวกจากพระไตรปิฎกมูสิกาสูตรเนื้อความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนูสี่จำพวกนี้สี่จำพวกเป็นไฉนคือหนูขุดรูแต่ไม่อยู่จำพวกหนึ่ง อยู่แต่ไม่ขุดรูจำพวกหนึ่งไม่ขุดรูไม่อยู่จำพวกหนึ่งขุดรูด้วยอยู่ด้วยจำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนูสี่จำพวกนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันบุคคลเปรียบด้วยหนูสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกเป็นไฉนคือบุคคลเปรียบด้วยหนูขุดรูแต่ไม่อยู่จำพวกหนึ่งเปรียบด้วยหนูอยู่แต่ไม่ขุดรูจำพวกหนึ่งเปรียบด้วยหนูไม่ขุดรูไม่อยู่จำพวกหนึ่งเปรียบด้วยหนูขุดรูด้วยอยู่ด้วยจำพวกหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นดุจหนูขุดรูแต่ไม่อยู่อย่างไร บุคคลบางคนในโลกย่อมเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะไวยากรณ์คาถาอุทานอิติวุตตกะชาดกอัมภูตธรรมเวทละแต่เขาไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขานิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลเป็นดุจหนูขุดรูแต่ไม่อยู่อย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนูขุดรูแต่ไม่อยู่แม้ฉันใดเรากล่าวว่าบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นดุจหนูอยู่แต่ไม่ขุดรูเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยยะไวยากรณ์คาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอัมภูตธรรมเวทัลละแต่เขาทราบชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลเป็นดุจหนูอยู่แต่ไม่ขุดรูอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนูอยู่แต่ไม่ขุดรูแม้ฉันใดเรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นดุจหนูไม่ขุดรูไม่อยู่เป็นอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยยะไวยากรณ์คาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอัมภูตธรรมเวทัลละเขาไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลเป็นดุจหนูไม่ขุดรูไม่อยู่อย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนูไม่ขุดรูไม่อยู่แม้ฉันใดเรากล่าวบุคคลนี้เปรียบฉันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลเป็นดุจหนูขุดรูด้วยอยู่ด้วยอย่างไรบุคคลบางคนในโลกนี้เล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยยะไวยากรณ์คาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอัมภูตธรรมเวทัลละทั้งทั้งทราบชัดตามตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาบุคคลเป็นดุจหนูขุดรูด้วยอยู่ด้วยอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายหนูขุดรูด้วยอยู่ด้วยแม้ฉันใดเรากล่าวบุคคลนั้น เปรียบฉันนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเปรียบด้วยหนูสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก สรุปเนื้อความพระสูตรแรกคือบุคคลสี่จำพวกที่มีในโลกคือบุคคลที่มีความยากลำบากต่อการฟังการปฏิบัติธรรมแม้ได้ฟังได้ปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังคงมีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตจำพวกหนึ่งนี้ชื่อว่าผู้มืดมาแล้วมืดต่อไป หรือบุคคลที่มีความยากลำบากต่อการฟังการปฏิบัติธรรมแม้ได้ฟังได้ปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คงมีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตชื่อว่า จำพวกหนึ่งนี้ชื่อว่าผู้มืดมาแล้วสว่างต่อไปหรือบุคคลที่มีความสะดวกสบายต่อการฟังการปฏิบัติธรรมแม้ได้ฟังได้ปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังคงมีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตจำพวกหนึ่งนี้ชื่อว่าผู้สว่างมาแล้วมืดต่อไปหรือบุคคลที่มีความสะดวกสบายต่อการฟังการปฏิบัติธรรมแม้ได้ฟังได้ปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคงมีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตจำพวกหนึ่งนี้ชื่อว่าผู้สว่างมาแล้วสว่างต่อไป สรุปเนื้อความพระสูตรที่สองคือ บุคคลที่ไม่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไม่เห็นซึ่งทุกข์สาเหตุของการเกิดทุกข์ การดับของทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ จำพวกหนึ่ง นี้ชื่อว่าผู้มืดมาแล้วมืดต่อไป หรือบุคคลที่ไม่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ได้เห็นซึ่งทุกข์สาเหตุของการเกิดทุกข์ การดับของทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ จำพวกหนึ่ง นี้ชื่อว่าผู้มืดมาแล้วสว่างต่อไป หรือบุคคลที่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไม่เห็นซึ่งทุกข์สาเหตุของการเกิดทุกข์ การดับของทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ จำพวกหนึ่ง นี้ชื่อว่าผู้สว่างมาแล้วมืดต่อไป หรือบุคคลที่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เห็นซึ่งทุกข์สาเหตุของการเกิดทุกข์ การดับของทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ จำพวกหนึ่ง นี้ชื่อว่าผู้สว่างมาแล้วสว่างต่อไป ในการเป็นที่สุดของพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ทุกท่านได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นพลวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายปราศจากโรคภัยและเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขภละ ขอสิ่งทั้งปวงจงสำเร็จความปรารถนาทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธสุโพธิตา สาธุความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมสุธรรมตา สาธุความเป็นธรรมดีจริงของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ สาธุความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาโหสังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริง อาหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตา ข้าพระเจ้าถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง อุปาสิกันตังเทเสสิงภิกขุสังฆสะสัมมุขา ข้าพระเจ้าขอแสดงตน ว่าเป็นอุบาสิกา ในที่จำเพาะหน้าพระภิกษุสงฆ์ เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันเกษม พระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่งอันสูงสุด เอตังสรณมาธัมมะสัพพะทุกขาปมุจจเย เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าพึงพ้นทุกข์ทั้งปวง ยะถาภะรังจะเรยหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้าจักประพฤติซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมควรแก่กำลัง ทุกขานิสรณเสวะอาคินิสังอนาคเต ขอข้าพเจ้าพึงมีส่วนแห่งพระนิพพาน อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถา
พีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง